พยายามจะฆ่าเธอตอนเช้ากลางวันและทุกๆคืนแต่เลยไปแล้วไงว่าเธอคงยืด
ไวเทจริงวะเออร์วิน สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ Times Reaction กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มา React เอ็ม วี T-POP อีกวงหนึ่งนะฮะ ซึ่งในช่วง สอง คลิปที่ผ่านมาที่ผมเริ่มลองทำดูนะฮะ ก็มีคอมเมนต์ต่างๆมากมายนะครับ มาถึงวงบอยกรุ๊ปสองวงนะครับ ให้ React ให้หน่อยนะครับ วงหนึ่งเลยก็คืออ่า ATLAS นะครับ และอีกวงหนึ่งก็คือ BUS นะฮะ ซึ่งอ่าก็คอมเมนต์สูสีกันมากอยากให้ React สองวงนี้นะฮะ แต่ในวันนี้นะครับผมก็เลือกที่จะ React วงที่ชื่อว่า ATLAS ก่อนนะครับ เพราะว่าเขามาก่อนนะฮะโอเคนะครับผมเล่นมุกเพลงนะฮะจริงๆแล้วก็คือแต่เขามาก่อนจริงๆนะครับ ก็คือ ATLAS Debut ตั้งประมาณ สอง ปีได้แล้วนะฮะ ก็เลยไหนๆแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นวงที่มีผลงานเพลงค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็สามารถเลือก React ได้อ่าพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเป็น ATLAS กันในวันนี้นะฮะ แล้วก็เลือก ซี เอ็ม วี นะฮะที่มียอดวิวเยอะที่สุดในช่องมา React กันนะครับ ว่าผลงานพวกเขาเนี่ยที่โด่งดังและมีชื่อเสียงมากๆแต่ละเพลงเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็เพลงแรกนะฮะก็ชื่อว่าโลเลนะฮะก็ยังไม่มีข้อมูลใดๆเลยนะครับ ทุกครั้งที่ผม react ครั้งแรกจะพยายามดูแบบ ดูแบบเหมือนแบบเข้าไปแบบ blind นะครับ คือจะไม่รู้อะไรเลย จะไม่รู้ member ไม่รู้แนวเพลง ไม่รู้อะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เห็นทุกอย่างเนี่ยจะเป็นครั้งแรกหมดนะครับ แต่ว่าจะเป็น react ยังไงก็ไปชมกันได้เลยครับ ทะเลนะฮะ แนวซัมเมอร์
เธอเป็นคน lonely lonely ทำฉัน lonely lonely
โอ้ น่ารักอ่ะ ใช้โลเลกับโลลี่เฉยเลยตั้งแต่แรกน่ารัก
เจอเธอครั้งแรก baby you are the one
โอ้ยไวซัมเมอร์มากชอบ
จากไม่กี่ทีได้คุยกันไม่กี่ครั้ง อยากให้เราคบกันแต่เธอ
ไว้เหมือนวินเนอร์แป๊บๆนิดนึงเลยอ่ะ
แต่เธอเองก็ไม่ชัวร์
Used to be bad but tonight baby I'm yours.
โอ้คนนี้เท่อะ เสียงต่ำมาก
ให้ใจเธอไปร้อยแต่เธอให้ฉันเท่าไร
I'm out of my mind.
เธอเป็นคน
Lonely lonely เธอมัน lonely lonely ทำเอาฉันต้องเดินเซไม่รู้จะคิดอะไร เธอมัน lonely lonely ทำฉัน lonely lonely ก็รู้เธอไม่จริงใจ
โอ้ยเพลงสนุก
but can't get you out of my mind.
โอ้ย เต้นชายหาดด้วย ชอบ color grade ด้วยอ่ะถ่ายดีโอ้น้องๆเขาหัวสีกันแบบสดใสมากเลยเนาะ
ก็รู้เธอไม่จริงใจ but can't get you out of my mind.
I'm done with girls, yeah, you the only one. I got checks and Rolex, baby, let's have some fun.
อื ม
You want Chanel?
อังกฤษล้วนด้วย
Did it up. Genie got three wishes, I give you more like blah. ก่อนเป็นเสือแต่ตอนนี้มาเป็นแมว Cash in the wallet ให้เธอไปหมดแล้วรู้จะ
<laughs>
lonely แต่ก็คงน่ะโอเค baby you make me crazy.
น่ารักเชียว คนนี้แบบเท่ไว้เท่จริงอะ
ให้ใจเธอไปร้อยแต่เธอให้ฉันเท่าไร
I'm out of my mind. มองยังไงก็ไม่เจอเลยคนที่ทำให้ใจต้องหวั่นไหวแต่ยิ่งไกลเท่าไรก็เหมือนไกลออกไปทุกที
แต่ที่เราได้รู้จักกันแค่นี้ Girl, you got a lock, I got the key. I'm on my knees, begging you please
อืมออนสาวมาก
ทำเอาฉันต้องเซไม่รู้เธอคิด
จัดร่างกายก็ดีด้วยนะจริงๆแล้วดูดีเลยอะ
ทำฉัน lonely lonely ก็รู้เธอไม่จริงใจ but can't get you out of my mind. เธอเป็นคน lonely lonely เธอมัน lonely lonely ทำเอาฉันต้องเดินเซไม่รู้จะคิดอะไร เธอมัน lonely lonely ทำฉัน lonely lonely ก็รู้เธอไม่จริงใจ but can't get you out of my mind. Lonely lonely yeah. Lonely lonely yeah. Yeah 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 yeah. ก็รู้เธอไม่จริงใจ but can't get you out of my mind.
อืม น่ารักอ่ะ เพลงแบบชวนเต้นตามสุดอะเพลินมาก โอเค ถือว่าเริ่มได้ดีนะครับ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Entertainment นะฮะ ก็อ่าเป็นรุ่นน้องของ โฟร์ อีฟ ใช่ไหมนะฮะ ก็เป็นรุ่นน้องของ โฟร์ อีฟ นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยโลเลนะครับถือว่าเป็นเพลงเพลงแรกที่ผมได้ฟังของหนุ่มๆ ATLAS แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเปิดตัวได้ดี รู้สึกว่าสมาชิกแต่ละคนก็ไวป์ต่างๆ คือเข้ากันดีมากนะครับ ทุกแบบทั้งลุคทั้งอะไรทั้ง visual นะครับ แล้วก็ดูเคมีของตัวสมาชิกด้วยก็ดูสนุกดูด้วยกันอยู่นะครับ ก็ไม่แปลกใจที่ทำไม วงค่อนข้างจะถือว่ามีชื่อเสียงระดับต้นๆในตอนนี้เลยนะครับ ในฝั่งของ boy group เนาะก็เออโอเคเลยเข้าใจแล้วนะครับ ดูแล้วก็แบบรู้สึกได้นะฮะ ทีนี้เรามาดู member กันบ้างดีกว่านะครับว่าแต่ละคนเขาเป็นใครกันบ้างนะฮะ ตอนนี้นะฮะคนที่จำได้ทันทีเลยนะครับก็คือเออร์วินนะครับรู้สึกว่าเด่นมากใน เอ็ม วี นะครับอาจจะเพราะว่าตัวสูงด้วย แล้วก็ อ่าเป็นลูกครึ่งนะฮะจากที่อ่านมานะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นตำแหน่ง main main rap เสียงต่ำเนาะก็ถือว่าค่อนข้างเด่นเลยทีเดียวนะครับอีกคนหนึ่งก็ก็คือน้องคนนี้นะครับน้องที่ชื่อว่ามิวออนนะครับก็จริงๆน้องมิวออนนี่มีชื่อจริงที่ ที่แบบ unique มากเลยเนาะแบบผมอ่านไม่ออกนันนนท์ป่ะหรือว่ายังไงผมไม่แน่ใจแต่เขา unique เขาเป็น main rap อีกคนหนึ่งในเพลงนะครับที่มาตรงกลางเพลงหัวชมพูนะครับก็เรียกได้ว่าเออเป็นแบบมีไวบ์ที่น่าสนใจดีอ่ะสองคนนี้เออรู้สึกแบบเห็นแล้วทันทีแล้วรู้สึกว่าเออจำได้เลยนะครับแล้วก็แล้วก็อีกคนนึงคนนี้เนาะน่าจะเป็นน่าจะใช่น้องไนซ์นะครับดูเหมือนจะเป็น center หรือเปล่าผมไม่ไม่ไม่มั่นใจเพราะว่าค่อนข้างน่าถือว่าเด่นพอสมควรนะครับแบบว่าแล้วก็ได้อยู่ตรงกลางบ่อยนะครับก็เลย จำสามคนนี้ได้เป็นหลักและคนหนึ่งที่เหมือนเป็นเสือมาแวบๆผมไม่รู้ว่าใช่คนนี้หรือเปล่าอาจจะผิดน้องภูมิเนาะก็ ถือว่าแบบมาได้แป๊บเดียวแต่ก็สร้างความประทับใจได้ค่อนข้างน่ารักพอสมควรเลยนะฮะก็ตอนนี้ ATLAS จำได้ประมาณ สี่คนนะครับแต่อาจจะเดี๋ยวอาจจะหลุดชื่อบ้างหรืออาจจะทายผิดบ้างนะครับก็เรียกครั้งแรกก็ประมาณนี้นะฮะเรามากันที่เพลงต่อไปกันบ้างนะครับก็ชื่อเพลงว่าคุยแก้เหงานะฮะ มิสเตอร์ Lonely นั่นเองนะครับที่เลือกเพลงนี้เนี่ยนอกจากวิวเยอะแล้วเห็นว่ายัง produce โดย Your Boy ที เจ ด้วยนะครับก็เลยคิดว่าเพลงน่าจะอ่าน่าจะแบบโดดเด่นแน่ๆนะครับแล้วก็เลยอยากฟังเหมือนกันว่าจะออกเป็นอย่างไรก็ไปติดตามชม reaction กันได้เลยครับ
All right, ladies and gentlemen, here comes the moment we've been waiting for.
แบบประมาณ แบบ
With the supergroup everybody's talking about right now, and they're here with us to perform the newest release and of course, a future hit,
หกศูนย์เจ็ดศูนย์อะ <laughs> เจ็ดศูนย์ สิเจ็ดศูนย์หรือแปดศูนย์แถวๆนั้นอะอืม
Mister Lonely.
แบบแนวดิสโก้หน่อย ได้ป่ะ
Let's give it up for ATLAS!
เรโทรนิดนึงอ่ะโอ้ยเท่ว่ะ ดูแบบชื่อชื่อเพลงชื่อก๊อปปี้ที่ขึ้นมาแบบยุคนั้นเลยอะ Beatles มากอะ เป็น อันนี้คือเล่นได้จริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบสมมุติอารมณ์แบบเป็นเป็นแบน
แบบนี้ก็ได้ก็ไม่ต้องถามก็ไม่ต้องชัดเจนแบบนี้ก็ได้แค่คุยกันทุกๆวันแค่นั้นเอง
อ๋อนี่ขึ้นชื่อด้วย โอเคขอบคุณมาก โอ้เสียงดีอยู่นะ
จะใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรคิดว่าไม่ได้จำเป็นแล้วไม่ทันไรก็กลายเป็นฉันคิดไปเอง
อ่าน้องภูมิ
จากคนที่พูดไม่เก่ง ต้องไปหาเรื่องคุยเพื่ออยากให้เธอยิ้มได
อืมเจ็ดนี่ใช่คนที่หัวส้มเพลงก่อนหรือเปล่าอาจจะใช่ไม่แน่ใจ
้ Oh baby
ถ้าใช่ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย
ได้ได้คิดทำตัวสนิทไปวันวันเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้นฉันก็ลืมไป Hey don't you worry มากมาย I'm so so sorry
จะห่วงทำไม ก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา
โหแบบเออร์วินคือได้ทั้งแบบร้องและแรปเลยอะเจ๋งว่ะ โอ้มีสีแล้ว
ก็ห่วงไม่ได้คิดแต่ใจมันยังแอบคิด
<laughs> อ๋อ น้องแท็นะฮะ
ชอบเข้าไปใกล้ชอบเข้าไปชิด
พยายามจะฆ่าเธอตอนเช้ากลางวันและทุกๆคืนแต่เลย
ไวเทจริงวะเออร์วิน
คงอยู่กับคนอื่น
โทรมาได้โทรกลับ
เนี่ยมิวออน
ไม่หลับ If you wanna go out to call I'll be part of club So what can I do เธออย่าอย่าให้มากเกิน But I'm missing you
แต่ก็เป็นได้แค่คนคุยของเธอ
คนที่พูดไม่เก่ง
จูเนียร์โอเค
เรื่องคุยเพื่ออยากให้เธอยิ้มได้
เฮ้ยเพลงดีอ่ะ <laughs> วงนี้ท่าเต้นน่ารักทุกเพลงเลย
เป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้น
คือไม่ได้เต้นไม่ได้เต้นง่ายนะ แต่แบบน่ารักอ่ะไม่รู้ใช้คำว่ายังไงดี
Hey don't you worry มากมาย I'm so so sorry ไม่รู้จะห่วงทำไม ก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา
อืม เอ็ม วี ดีอ่ะ เนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้รู้สึกตั้งแต่เพลงแรกนะจัดระเบียบร่างกายกันดีมากเลย
อยากกอดแค่ไหนก็ได้ได้คิดทำตัวสนิทไปวันวัน
เป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้น ฉันก็ลืมไป
ไม่รบกวน
Hey don't you worry
มากมาย I'm so so sorry
ไม่รู้จะห่วงทำไม ก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา
อืม อิน อิน <laughs> ตรงกับชีวิตจริง
เป็นมากกว่าคนสนิทแต่เธอไม่คิด
เดี๋ยวบอกว่าโอ้โห all rounder คนใหม่
เพื่อนสนิทแต่เธอไม่เรียกว่าแฟน
โอ้ high high different <laughs> น่ารักดี โอเคโอ้เยี่ยมเยี่ยม เอ็ม วี ก็ดี present ก็ดีนะฮะ คอนเซ็ปต์ดี ตอนแรกแอบคิดว่า เอ้ยจะร้องแนวดิสโก้หรือเปล่าอ๋อไม่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
Wow, that was the most wonderful show I've ever seen.
อืม
ATLAS and their song, Mister Lonely. Well, that's all for tonight, but please don't forget to tune in to our show because four Eve will be here next time.
Mister Lonely อ่ะ โฟ <laughs> ค่ายเดียวกัน
Don't miss it. Well, thank you so much for watching. Bye.
อืม โอเค คือต้องบอกว่า ไม่ได้คาดว่าเพลงจะออกเป็นอย่างนี้นะฮะนึกว่าเป็นดิสโก้นึกว่าเป็นแนวเต้นสนุกสนุกแต่ว่าก็กลายเป็นอีกหนึ่งเพลงที่น่ารักน่ารักคือตอนนี้กลายเป็นว่าสองเพลงที่ฟังของ ATLAS มาเป็นเพลงน่ารักสบายๆทั้งสองเพลงเลยแต่เป็นเพลงดีนะครับก็ คือพอได้ยิน ATLAS ครั้งแรกนึกว่าจะอาจจะเพราะว่าเป็นวงในค่ายเดียวกับ โฟร์อีฟ ด้วยมั้งเลยคิดว่าจะเป็นแนวเต้นโหดๆเท่ๆคล้ายๆ โฟร์อีฟ หรือเปล่านะครับแต่ปรากฏว่าสองเพลงที่เจอมาตอนนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็มารอดูอีกสองเพลงดีกว่านะครับว่าจะมีเพลงไหนของ ATLAS ที่เป็นแนวแบบใกล้ๆกับ โฟร์อีฟ หรือเปล่านะครับก็ไปดูกันเลยนะครับว่าเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรนะฮะเพลงที่สามนะครับก็คือเพลงที่ชื่อว่าแกล้งลืม Boyfriend นะครับก็อ่า produce โดย Nino นะครับก็เรียกได้ว่ามีแต่ produce ดังๆมาทำเพลงให้นะครับก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรไปติดตามชม reaction กันได้เลยครับผม อันนี้อาจจะมาเท่ๆหรือเปล่านี้
แค่เธอแกล้งลืมเขาไปดีไหมมันก็คงไม่ยากเท่าไรถึงแม้เธอไม่ค่อยแน่ใจว่ารักของฉัน
อืม นี่จะเป็นน้องภูมิถ้าจำถ้าจำไม่ผิด
Can I be your boyfriend?
แชทใช่ไหมจำชื่ออยู่จำชื่ออยู่
Can I be your boyfriend? Can I be your boy? Can I be your boyfriend?
จูเนียร์ เล่นเล่นเกมแบบพยายามจำชื่อ member
Let me prove it to you girl มีแต่เธอที่ฉัน
อืมเดี๋ยวดึงนึกไม่ออกขอโทษ แต่จำได้ว่าน้องหัวส้ม <laughs> เนี่ยจำจำจำเออร์วินได้คนเดียวแล้วตอนเนี้ยโทษทีทุกคน <laughs> เออร์วินเด็ดมาก อืม น้องไนซ์เป็นคนที่แบบว่าแต่งลุคไหนก็แบบขึ้นอ่ะ อันนี้มิวมิวออนใช่ป่ะทรงผมนี้แบบไม่ค่อยไม่ค่อยแบบคุ้น โอ้มีแบบ ดึงขึ้นด้วย
Can I be your boyfriend? Can I be your boyfriend? Can I be your boyfriend? Can I be your boy? Can I be your boyfriend?
<laughs>
It's only you and me, you ain't gotta worry nothing. It's only you and me, champagne and Mister Lovin'. You got my heart on the beat, girl, you gotta run it.
ชุดแบบเท่มากเลยอะ
Stop that flexing, give me something. เพียงต้องการให้เธอนั้นสนใจกันอีกสักนิดฉันแค่อยากจะรักเธอมากกว่าที่เธอคิด If I said it, I'ma get it, baby, I'ma get it. Shouldn't be this hard when they say it, yeah, I mean it, let's go.
ช่วยแกล้งทำเป็นลืมทีกับคนที่มันไม่ดีได้โปรดอย่า
อีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่า set design ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าไงเดี๋ยวซีนเยอะดีอะชอบ อืม
ฉันจะรอรอรอให้เธอมาอยู่ตรงนี้ แกล้งลืมเขาไปได้ไหมมันก็
อืม แต่ว่าถ้าถ้าเต้นแบบแนวแบบน่ารักน่ารัก แต่ไม่ได้เต้นง่ายนะ
ของฉันนั้นเป็นยังไง
อืม
Can I be your boyfriend? Can I be your boyfriend? Can I be your boy? Can I be your boyfriend? What you gonna do, girl? I'm coming your way. Baby, come on, I'ma make you feel so alive. Don't stop till
เพลงชวนแบบเขาเรียกว่าขยับตัวตามทุกเพลง
Get it on now. Won't stop till I have you in my arms now. Don't stop till we get enough. ลืมเขาไปได้ไหม มันก็คงไม่ยากเท่าไร ถึงแม้เธอไม่ค่อยแน่ใจว่ารักของฉันนั้นเป็นยังไง Can I be your boyfriend? Can I be your boyfriend? Can I be your boyfriend? Can I be your boy? Can I be your boyfriend?
โอเค ดีอีกแล้ว ดีทุกเพลงเลย สามเพลงที่ผ่านมาคือแบบว่าฟังแล้วขยับตัวตามทุกเพลงแบบไม่ต้องแบบแบบไม่ต้องฝืนนะฮะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ก็ประทับใจมากกับเพลงแกล้งลืม Boyfriend ทีนี้เรามาที่เพลงสุดท้ายกันบ้างนะครับ เป็นเพลงเอ่อเพิ่งก็จริงๆแล้วก็ปล่อยมานานแล้ว ปล่อยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่เป็นเพลงที่เรียกได้ว่า อ่ายอดวิวเยอะที่สุดในช่องเลยนะครับ ก็คือเพลงที่ชื่อว่าเขามาก่อนนะครับ ซึ่งก็ produce โดย The Toys นั่นเองนะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีชื่อเสียงมากๆ ก็เลยคาด ไม่ใช่ดิ ไม่ต้องคาดหวังก็ได้ รู้อยู่แล้วดีกว่าว่าเพลงนี้ดีแน่นอนนะครับ แต่ฟังแล้วพอบอกว่าทั้งชื่อเพลงทั้ง vibe ต่างๆ แล้วก็บอกว่าเป็น The Toys ด้วยเนี่ย ก็ไม่น่าคิดว่าจะเป็นเพลงเร็วเต้นโจโจะแน่นอนนะครับ ก็คงมีเพลงที่แล้วแหละนะครับ ที่ Boyfriend นั่นแหละที่แบบว่ามันที่สุดแล้วนะครับ ที่ผมฟังในสี่เพลงวันนี้นะครับ แต่ว่าก็มาจบลงกับเพลงนี้ดีกว่าที่คิดที่มียอดวิวเยอะที่สุดด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะดีแน่ๆนะครับ แต่ว่า reaction ผมจะเป็นอย่างไร อ่า ไปชมกันได้เลยครับผม แอล ที เอ เอส เมื่อกี้แบบว่ามีพูดชื่อวงด้วยชอบเท่
พอ บอกตัวเองเอาไว้ว่าฉันต้องพอ
เคยได้ยินแล้ว
ต้องพอ
รู้แล้ว เคยได้ยินเพลงนี้
การที่หวังดีกับความรักภักดี ให้กับเธอเท่าไรก็ไม่เคยจบสักที
ฉันยอมเตือนตัวเองเอาไว้ว่าฉันต้องยอม ต้องยอมจบกันที่น้ำตาได้เวลาเลิกราไม่มีแล้วความรักที่คอยส่งไป
visual ดีเลยเพลงนี้แต่ละคน look แบบแต่งแบบเอาแบบ
หาเธอ
การรอสุดๆอะใช้คำนี้ดีกว่า
ส่งข้อความใน ไอ จี คนที่คอยบอกรักต่อไปนี้จะไม่มีไม่มีคนที่โทรไปหาบอกฝันดีในราตรี
น้องพีออนแบบ vocal บ้าง
คนคนนี้กำลังจะหายไป
แค่อยากบ
อ๋อ โอเค โอเค ต่อคิว เพลงต่อคิว <laughs> ก็ชื่อเพลงเนาะเขามาเขาแบบเขามาก่อนเนาะทำอะไรไม่ได้แบบนี้ โอ้ ออนสาวมาหลายเพลง เพลงนี้เป็นแบบได้แต่มองบ้าง <laughs> โอเค อืม
ไม่จำเป็นต้องคิดจะพยายามมาผิดหวังปล่อยวันพรุ่งนี้เป็นเพียงแค่จินตนาการไม่เป็นไรถ้าเธอจะเดินออกไปและไม่มีการหันหลังขอเป็นแค่ได้มองตาเธอสักครั้งก่อน คนที่ตื่นตอนเช้าส่งข้อความใน ไอ จี คนที่คอยบอกรักต่อไปนี้จะไม่มี ไม่มีคนที่
แต่แบบนึกออกเลยอะว่าเขาเรียกว่าไงอะเป็นเพลง The Toy จริงๆอะแบบ The Toy แบบมีส่วนร่วมจริงอะอืม
แค่อยากบอกว่ารัก แต่ที่เขานั้นมาก่อน ที่เขานั้นดูแล
เดี๋ยวไนซ์แบบว่าทำผมตรงไหนก็แบบว่าขึ้นมากอะ นี่ <laughs> killer shot มาก โอ้เกียร์เสียสวยมาก ใช้กล้องดีอะเพลงเนี้ยแบบ แต่เข้ากับ mood เพลง อืม
ที่เขานั้นมาก่อน ที่เขานั้นดูแล เธอดี อย่างที่ฉันทำไม่เคยได้สักที อยากบอกคิดถึงแต่คงไม่ซึ้งเท่าคนที่เธออยากฟัง คงไม่มีทางได้บอกแต่ไม่เป็นไร แค่ฉันได้รักเธอไปก็พอ
อืม เศร้าเลย ฟัง อ่ะยัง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 มียังไม่จบยังไม่จบ
ที่เขานั้นมาก่อน ที่เขานั้นดูแล เธอดี อย่างที่ฉันทำไม่เคยได้สักที อยากบอกคิดถึง
Loveful เลยไงนะ อย่างเงี้ยแหละเนาะ
อยากฟัง คงไม่มี
อ๋อขึ้นแบบนี้เลย
ได้บอกแต่ไม่เป็นไร แค่ฉันได้รักเธอไปก็ พอ
โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับ React ของหนุ่มๆ ATLAS นะครับทั้ง สี่ เพลงนะฮะสิ่งหนึ่งที่ต้องพูดเลยคือเพลงของวงนี้คุณภาพมากคือฟังทุกเพลงมาก็คือแบบรู้สึกว่าเออ เพลงดีนะฮะแบบไม่ได้เป็นเพลงแบบแสบหูอะไรดันกลับกลายเป็นเพลงจังหวะซัมเมอร์สนุกสนุกบ้าง เพลงช้าเพราะๆอย่างเพลงสุดท้ายบ้าง หรือเพลงน่ารักสดใสบ้างนะฮะก็เรียกได้ว่า ไม่ไม่เหมือนที่ผมคิดไว้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับตอนแรกคิดว่า ATLAS จะเป็นอีกหนึ่งวงที่แบบมาแรงๆดุๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะจริงผมก็ ก็มันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อดีของการเข้ามาดูแบบไม่มีข้อมูลอะไรเลยแบบนี้แหละพอเจออย่างนี้ก็เลยรู้สึกเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่ได้เห็นนะครับแล้วก็ประทับใจกับหนุ่ม ATLAS พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะก็ จากนี้ไปก็จะรอดูผลงานจริงๆผลงานใหม่ๆพวกเขาก็มีมาเยอะแล้วล่ะแต่ผมเลือกที่จะดูสี่เพลงดังที่สุดของเขาก่อนนั่นเองนะครับก็อ่าก็ เข้าใจแล้วว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นหนึ่งในวงที่มีกระแสมากที่สุดในปัจจุบันเนาะผลงานดีทั้งนั้นเลยอะไรแบบนี้ member ก็ดีกันด้วยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับ Thumbster Reaction ในวันนี้หนุ่มๆ ATLAS นะครับก็สำหรับวงต่อไปนะครับจะเป็นวงอะไรนะครับ T-POP อีกไหมนะฮะก็ติดตามชมกันได้นะครับหนุ่มๆบัสคิดว่า react แน่นอนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขออ่ารอผลงานอีกนิดนึงนะครับเอาให้มันเยอะก่อนนะครับที่จะทำคลิป react ได้นะครับแต่สำหรับวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามชมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ